เมื่อวานนะคะ ลูกค้าสั่งลาเต้ขอใส่เมเปิลไซรัปวันนี้เลยมาลองกินดูว่ามันเป็นยังไง ใส่เมเปิลไซรัปไปเลยค่ะ แล้วก็คนๆๆนะคะ อันนี้มุกใส่ไม่ได้เยอะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใส่เท่าไหร่เพราะไม่ได้ชั่งใส่ไปแบบมั่วๆ เทนมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำให้เพื่อนชิมอีกแก้วหนึ่งเพราะว่าคือก็ไม่ได้อยากลองชิมคนเดียวเผื่อเราแบบอคติหรือเผื่อมันดีเกินแล้วแบบเอ้ยเพื่อนไม่ได้ชิมด้วยทำเสร็จแล้วแก้วหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็มาทำอีกแก้วหนึ่งที่ทำให้เพื่อนเลยนะคะ ก็คือลูกค้าสั่งเมื่อวานเป็นลาเต้ร้อนใส่ไมเมเปิลไซรัปนะคะทุกคน อันนี้เรามาลองชิมกันดูนะคะ ก็คือชิมคนละแก้วมุกชิมก่อน ชิมแล้วเออยังไม่แน่ใจขอชิมอีกที ประมวลผลอยู่ ก็ไม่ได้แย่ ก็คือมีความหอมๆ แล้วก็แต่เราไม่ได้ใส่เยอะนะทุกคน เราใส่แบบน่าจะนิดเดียวอ่ะ อันนี้ลองให้เพื่อนชิมดูมัน feel มันเป็นยังไงไหนลองซิเล่า เพื่อนบอกเออเหมือนกินแพนเค้ก <laughs> เราว่านางน่าจะหิว <laughs> แล้วก็ทำงานต่อนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวไว้มาตัด vlog ให้ดูนะว่าแบบทำงานวันอาทิตย์เป็นยังไงยุ่งแค่ไหนใครอยากดูคอมเมนต์มาค่ะ